ดวงประจำวันสำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ดวงประจำวันนี้ก็คือวันอังคาร ตรงกับวันที่ 22 ของเดือนเมษายนซึ่งตรงกับแรม10 ค่ำเดือน 5 ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอ รวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภก็จะติดขัดเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานควรจะตรวจดูตามตำราของแบบโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ในแต่ละวันว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภได้ในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่าน ถ้าหากว่าท่านทำอะไรอย่าใจร้อนวันนี้งานของท่านจะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใจร้อนแล้วงานของท่านที่ทำจะไม่ค่อยดีจะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับสลับกับรายจ่ายอยู่เป็นประจำในช่วงของวันนี้อาจจะมีรายจ่ายในช่วงของตอนเย็นๆหรือตอนหัวค่ำ อันนี้ท่านระวังไว้จะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องของการเงินในวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ก็แลดูดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดคนรักก็เอาอกเอาใจพูดจาอันนี้ก็ปรึกษาหารือกันได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยงานของท่านจะมีเข้ามาหาอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานใหญ่งานเล็กอันนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานตัดสินใจให้ดีงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำสำเร็จแล้วในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน เพราะว่าท่านเคยให้เขาเขาหยิบเขายืมวันนี้เขาจะเอามาใช้หรือว่าเขาจะเอามาคืนให้ท่านก็เตรียมรับจับมือจับทรัพย์ได้ในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีการเข้าใจผิดมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานเหมาะกับการลงทุนในวันนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินวันนี้ระวังจะมีคนหลอกลวงพูดจาชักชวนให้ท่านเสียทรัพย์เสียสินก็ได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆเพิ่งเจออันนี้ระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการผิดหูกันวันนี้ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันอังคารประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ระวังเกี่ยวกับทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอาจจะมีการโต้เถียงหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานส่วนรวมแต่ถ้าหากท่านทำงานส่วนตัวท่านก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็ดีท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอเปรียบเสมือนเป็นเงินหมุนเวียนเข้าแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าวันนี้ท่านจะมีทั้งรายรับและก็จะมีทั้งรายจ่าย ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นอาจจะมีการกินเลี้ยงหรือว่าอาจจะมีการจ่ายสตงสตางค์กันในวันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้าง ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ก็ดีพูดจาดีทำอะไรปรึกษากันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานต้องระวังถ้าหากว่าทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังจะมีคนมาพูดจาชักชวนให้ท่านหลงเชื่อหลงกลเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือจะ ไปติดต่ออะไรในวันนี้ก็จะมีความสำเร็จดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งพบกันหรือว่าเพิ่งคบกันก็จะมีความสุขจะมีความสำราญเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันสำหรับสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสี ขาวสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานเหมาะกับการค้าขายท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้จะค้าขายขายอะไรก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์ท่านก็จะมีลูกค้ามีออเดอร์เข้ามาหาท่านท่านจะต้อง เหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการจัดออเดอร์ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เสมอในวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาให้คำปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลที่ติดตัวแล้วมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวง ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะลงทุนในด้านของการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในเรื่องของการเงินในช่วงของวันนี้จะดีมากๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหาได้นั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีพูดจาดีให้คำปรึกษาทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ขอสวัสดีและก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วในวันนี้ทั้ง7วันจงมีความสุขมีความสำเร็จท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนา ก็ขอทุกท่านจงอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี